ท้องใกล้คลอดครับ ครับผม ลงมาคุณญาติลงมาก่อนครับ
เจอเอามาแตะ
เบิ่งได้อันน่ะโซ่มาเตยโซ่มาต้อยเลย โอ้ในการกันได้สุดยอดเลยเตย การเนี่ยยันได้
ใส่
เอาตัวค่ารถอยู่นี่
เดี๋ยว
เออกระทาก่อนรถนี่สินะ
เอาของมาก่อนแล้วค่อยโชว์แม่เอามานี่
ท้องที่เท่าใดแล้วนี่
สอง
สองคนที่สองวะ คนที่สอง
เดี๋ยวอุ้ย
โทรศัพท์มา เอาไว้
อายุเท่าไหร่ต้อย เตย
37
37
8นี่ล่ะ
บ่พ่อมันเด้
40เอ้ย60
พ่อมัน60ในการ เดี๋ยวค่อยขยับมาเดี๋ยวเตียงมาแล้วค่อย เอา ดากมานั่งนี่เลยนอนนี่เลย เกือบเขาได้เอาค่ารถเนาะ <laughs> โอ้ยหลีผู้ใหญ่ ครับ
มีสมุดฝากท้องอยู่
สมมติฝากท้องเตรียมพร้อมเด้อ
สมุดเตรียม
สีชมพูนะ นำรถไปเลย
เอาไปใช้
ตามรถไปเลย
ยายไปไหม
ยายมานั่งนี่
เลยมาได้ไหม เดี๋ยวก็มานำ ขึ้นได้
ไปเทิงเนาะ ไป
คุณหลายๆ
ครับโอเคครับปลอดภัยปลอดภัย โอ้รอดไปรอดไปเนาะผู้ใหญ่เนาะ หลุด
มาได้เขียน
ครับมาเอาไปเขียนดูเต้าง่อยละ เดี๋ยวคันใส่สายแน่มันลดลายแล้วเบิ่งเอาแล้ว
ตลาดออกลาย